สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปซื้อผลไม้มาขายนะครับ เราก็มาซื้อกันที่ตลาดเมืองทองอุดรธานีเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 8:30 นะครับ มาดูกันครับว่าตอนสายๆอย่างเงี้ยจะมีของให้เราซื้อไหม ผมก็ไม่เคยมาสายขนาดนี้นะครับ พอดีเมื่อคืนมันฝนตกครับ ผมก็เลยชั่งใจอยู่ว่าจะมาเอาของไหม พอตื่นเช้ามาฝนหยุดตกครับ ผมก็เลยมาเอาของ ก็มาลุ้นกันครับว่าจะได้ของหรือเปล่า ไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูของกันครับ ของก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเดินดูก่อน วันนี้มีทุเรียนด้วย แต่ไม่ใช่เป้าหมายของเรา ส้มเขียวหวานเริ่มมาแล้วนะครับ ผมตั้งใจมาเอาองุ่น10 ตะกร้า เดี๋ยวไปดูกันครับ ลองถามโชคทิพรัตน์ก่อน มีลองกอง เราน่าจะเอาสัก2 ลังนะครับ ไม่2ก็3 ลัง ลองกอง แล้วก็ดูองุ่น ก็เมื่อกี้ดูแล้วนะครับ ของไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวไปเดินดูร้านอื่นก่อนครับ แล้วก็มาดูแก้วมังกรนะครับ ส่วนมากก็ราคา 18 19 20 แล้วแต่เบอร์ครับ ก็ขอชิมได้ก็ขอชิมดูก่อนนะครับ อันนี้ผมขอชิมเขานะครับ ก็หวานดี ราคา 18 บาทครับ อันนี้คือสวยเลย ไม่มีลายนะครับ รอบนี้ เบอร์กลางๆครับ
มา3 ลูกโล
โอเคครับ เราได้องุ่นแล้ว ร้านนี้องุ่นสวย 2 3 250 ให้ดูราคาประมาณนี้นะครับ ขายอะไรก็มาดูได้ เดินดูของกันต่อครับ ตอนนี้ผมเหลือแค่อย่างเดียวนะ เหลือลองกอง ก็มีหลายร้านนะครับ ลองกอง แต่มันค่อนข้างเก่าไปหน่อย เรามาสายครับ ของดีๆ ของใหม่ๆเขาเอาไปหมดแล้ว ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เผื่อใครมาก็เดินให้รอบๆก่อนก็ได้ครับ ค่อยซื้อของ เพราะว่าร้านผลไม้เยอะแยะเลย นี่ครับ มะพร้าวก็มีนะครับ มะพร้าวสด 150 บาท 180 ก็มี ก็มะพร้าวเผาก็มีนะครับ ส้มเขียวหวานก็เริ่มมาแล้ว ตอนนี้ถ้าใครขายทุเรียนก็ยังพอมีอยู่นะครับ มะพร้าวเผาครับ ลูกละ 12 บาท ยกถุงก็จะได้ถูกหน่อยนะครับ 10 บาท น้อยนาก็มี ส้มโอ อันนี้ร้านทุเรียนนะครับ ก็ร้านนี้เป็นส้มเขียวหวาน ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ ทุเรียน 80 บาทครับ ราคาส่ง ลูกเล็กครับ ลูกประมาณลูกละกิโล โล 2 ขีดประมาณนี้ อันนี้ก็ทุเรียนร้านที่ผมมาเคาะ คือเน้นนะครับ ต้องเคาะนะครับ ถ้าไม่เคาะก็ขาดทุน โอเค เราจะมาเอาลองกอง2ลังนะครับ เดี๋ยวผมให้แฟนไปเลือก นี่นะครับ ของที่ได้มา มีแก้วมังกร 5 ถุงนะครับ 50 กิโล แล้วก็มีองุ่น 10 ตะกร้านะครับ แล้วก็มีลองกองครับ 2 ลัง ก็วันนี้ผมไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับ เพราะว่าฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ตอนนี้ฝนก็ตกลินๆนะครับ แล้วก็ฟ้ามืดแบบมืดทั่วเลยนะครับ ตั้งแต่จังหวัดอุดรจนถึงบ้านผมเนี่ย ฟ้าไม่เปิดเลยครับ แต่ว่าก็ยังดีอยู่ที่ฝนไม่ตกแรงมากนะครับ มาตกแรงช่วงกลางคืนครับ ช่วงตอนกลางวันฝนตกแบบนิดๆครับ คนพอเดินตลาดได้ ผมก็เลยมาซื้อของครับ โอเคครับ ปิดท้ายเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันได้เลย สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมผมเอาของน้อยจัง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้านะครับ ผมก็เลยเอาของแค่คิดว่าตัวเองจะเอาไปขายหมดนะครับ ในวันเดียว ไม่เอาของไปแบบให้มันค้างคืนนะครับ สำหรับใครที่อยากจะรู้เส้นทางนะครับ ว่าตลาดเมืองทอง จังหวัดอุดรมันอยู่ตรงไหนก็ตั้ง GPS มาได้เลยนะครับ ค้นหาคำว่าตลาดเมืองทองนะครับ มันจะขึ้นในแผนที่อยู่นะครับ แล้วก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ